ครับผมวันนี้ก็พา สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆ ครับผมทิดโป้ คนบึงเนียมนะครับ วันนี้ก็พาลูกๆนะครับเนาะลูกๆมาเลยครับน้องมุกครับ อันนี้ก็ เอ็ม เจ เอ็ม เจ ลูก เอ็ม เจ เอ็ม เจ เอ็ม เจ เห็นไหมลูกสวัสดีกล้องหน่อยลูกเออสวัสดีครับเอาดอกมุกสวัสดีครับสวัสดีครับครับ มาคนแปลงผักแล้วครับริมแม่น้ำพองครับวันนี้ ครับกับหัวตะสี ลงมือแล้วครับหัวตะสีลงมือเห็ดแปลงครับ ผมท่านรู้ว่าสิปลูกหยังนะครับเนี่ย <laughs> มาเกินเกินมือซื้อ จักสิปลูกยังพี่น้องเอา ลองเบิ่งครับเนาะ คิดออกก็จังสิ ถ่ายให้พี่น้องเมืองนะครับเนาะต่อไปนะครับคิดต่อไปนี่ครับพาลูกๆมาวันนี้อากาศหนาวนะครับนั่นก็มันน้องน้ำหมอกมั้งอยู่นะครับตอนนั้น มันน้องมุกน้องมุกสวัสดีลูกสวัสดีครับเอาเจ๊สวัสดีลูกสวัสดีครับ